ค่ะได้ปล่อยแถวลุยตรวจสอบสถานประกอบการแหล่งท่องเที่ยวอำเภอปาย พบว่าเจ้าของกิจการเป็นคนไทยทั้งหมด ไม่มีชาวต่างชาติเป็นเจ้าของกิจการใด ๆ ตามที่มีประเด็นที่มีข่าวออกไปค่ะ พลตำรวจตรีทรงกฤษออนตะไคร้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปายขออภัยค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมพันตำรวจเอกสำเร็จสามสีทองผู้กำกับการสภ.ปายเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่ปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะออกตรวจพื้นที่ท่องเที่ยวในอำเภอปายทั้งถนนคนเดินร้านเช่ารถเกสต์เฮาส์ศาสนสถานโดยมีการออกประชาสัมพันธ์ห้ามนักท่องเที่ยวก่อความเดือดร้อนรำคาญสูบบุหรี่สูบกัญชาในที่สาธารณะซึ่งหากมีการพบผู้กระทำผิดค่ะก็จะมีการจับปรับรวมถึงการตรวจผู้ประกอบการทุกประเภทซึ่งจากการลงพื้นที่ค่ะพบว่าเจ้าของกิจการเป็นคนไทยทั้งหมดไม่มีชาวต่างชาติเป็นเจ้าของกิจการใดๆตามประเด็นที่มีข่าวออกไปว่ามีนอมินีชาวต่างชาติค่ะ
นอกจากนี้ยังได้ปูพรมออกตรวจตราพร้อมประชาสัมพันธ์ร้านที่จำหน่ายกัญชาที่ได้รับใบอนุญาตจำหน่ายกัญชาในพื้นที่จำนวน 84 ร้านในพื้นที่บริเวณโดยรอบถนนคนเดินอำเภอปาย โดยได้มีการประกาศและประชาสัมพันธ์ไม่สูบกัญชาไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่ถนนคนเดินต่อไป เพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของการท่องเที่ยว พร้อมจับกุมผู้สูบกัญชาในพื้นที่สาธารณะทำให้เกิดความเดือดร้อนต่อประชาชน เปรียบเทียบปรับดำเนินคดีตามกฎหมายจำนวน 10 ราย
สำหรับปัญหาโดยสรุปของอำเภอปายในห้วงที่ผ่านมาค่ะมีทั้งเรื่องตั้งสัตว์ขออภัยค่ะมีทั้งเรื่องตั้งสถานโบสถ์ยิวในพื้นที่และการตั้งถิ่นฐานระยะยาวของนักท่องเที่ยวอิสราเอลในอำเภอปายปัญหาด้านการจราจรการใช้รถใช้ถนนของนักท่องเที่ยวปัญหานักท่องเที่ยวเข้าเมืองผิดกฎหมายนักท่องเที่ยวก่อความวุ่นวายในพื้นที่ปัญหานักท่องเที่ยวชอบสูบกัญชาในที่สาธารณะหลังจากได้มีสื่อโซเชียลกระจายข่าวเรื่องเหล่านี้ค่ะโดยมีเพิ่มเติมว่านักท่องเที่ยวอิสราเอลจะยึดอำเภอปายเป็นฐานที่มั่นยึดงานคนในพื้นที่ทั้งหมดจนเรื่องเหล่านี้ทางรัฐบาลให้ความสนใจค่ะ
ทางด้านนายเอกวิทย์มีเพียรผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้ลงพื้นที่เช่นกันค่ะเพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาการท่องเที่ยวพบว่าทุกกิจการในอำเภอปายเป็นของคนไทยส่วนเรื่องคลิปข่าวเรื่องชาวยิวนั้นตรวจสอบพบว่ามีคนยิวในห้วงปีที่เข้ามาที่อำเภอปายแจ้งเข้ามารวม 4,573 คนและตรวจสอบจากข้อมูลตรวจคนเข้าเมืองณวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 พบชาวยิวเหลือเพียง 24 รายเท่านั้น ประกอบกับที่พักทั้งหมดในอำเภอปาย สามารถจุคนต่อวันรวมทั้งหมดได้เพียง 3,257 ห้อง ดังนั้นกรณีที่สื่อโซเชียลนำเสนอข้อมูลว่ามีนักท่องเที่ยวชาวยิวมากกว่า 30,000 คนจึงไม่เป็นข้อมูลที่มีความจริงค่ะ